เออพี่แชมป์อันนี้มันโชว์ยี่ห้ออะไรพี่เหลืองเหลืองฟ้าฟ้าๆเนี่ย
Bilstein
Bilstein
ตัวนี้ตัว บี หก จะมีบี
เดี๋ยว
หก กับ บี แปดถ้าบีหก
มีแปด
เนี่ยจะเป็น standard แต่ถ้า บีแปด
อ๋อ
อาจจะเป็นแบบว่า
จะเป็นแปดสูบ
แกนสั้นก็คือสเปคโหลด อันนี้ลูกค้าเขาน่าจะอยากได้สเปค
นะ
standard เขาเลยสั่ง บี หก ให้ลูกค้า
โอเคมาเข้าไปดูกัน
ก็เป็น Bilstein กระบอกเหลืองนะครับ ดูเอากับ Volkswagen ร้านผมทำนะ ตัวเนี้ยก็ก็ตรงรุ่นเขาเลยไหมครับ ของเก่าคู่รถเขาอะนะเขาก็ใส่มา แสดงว่าลูกค้าเขาชอบ feeling แบบนี้เขาก็เลยเลือกตัวนี้มา ก็เดี๋ยวให้ทีมช่างเขาติดตั้งให้เรียบร้อย ตั้งศูนย์ลองรถให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งงานได้เลย เพราะว่าของเขาดีอยู่แล้ว ก็ใครขับรุ่นนี้อยู่ อยากจะแวะมาทำอะไรก็เข้ามาปรึกษาหน้าร้านได้เลย หรือว่าทักเพจแอดมินมาก็ได้ครับฝาก เค ซี Racing นะครับจะรออยากจะเฟี้ยวก็เลี้ยวมา เค ซี ครับผม
Like a G six, six, like a G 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 six. Ladies love my style. Like a G six, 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 like a G six.